Hello student วันนี้นะครับมาสเตอร์อาจารย์พงศ์นะครับจะพานักเรียนนะครับมาเรียนรู้เรื่องของทักษะกีฬาว่ายน้ำนะครับในชั่วโมงของ พี อี นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่นักเรียนจะไปฝึกทักษะกีฬาว่ายน้ำนั้น เรามาเรียนรู้นะครับ ข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับกีฬาชนิดนี้ก่อนนะครับ กีฬาว่ายน้ำนะครับเป็นกีฬาสากลชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง สามารถ ในปัจจุบันนี้นะครับนำมาใช้แข่งขันนะครับเป็นสากลนะครับ และที่สำคัญคือยังเป็นกีฬาที่เป็นทักษะชีวิตของนักเรียนด้วยนะครับ ในกีฬาว่ายน้ำเนี่ยจะมีสี่ทั้งหมดสี่ท่าว่ายด้วยกันนะครับ ก็คือท่าฟรีสไตล์นะครับท่ากรรเชียง ท่ากบ และท่าผีเสื้อครับ ก่อนที่เรียนจะไปฝึกทั้งครบทั้งสี่ท่านั้นเนี่ยนักเรียนต้องมีทักษะพื้นฐานก่อนนะครับ ทักษะพื้นฐานในกีฬาว่ายน้ำก็คือท่าฟรีสไตล์นั้น นักเรียนต้องมีความชำนาญในท่านี้ก่อนถึงจึงจะนำไปพัฒนาสู่ท่าว่ายท่าอื่นได้นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มฝึกนะครับ สิ่งสำคัญครับที่นักเรียนจะ ลืมไม่ได้เลยก็คืออุปกรณ์ในการเรียนนะครับ อุปกรณ์ชนิดแรกนะครับที่นักเรียนจะต้องเตรียมความพร้อมนะครับ ก่อนที่จะฝึกก็คือชุดว่ายน้ำนะครับ จะต้องเป็นชุดที่เหมาะสมกับการว่ายน้ำนะครับ ไม่ยาวไม่หลวมนะครับ จะต้องเป็นชุดที่กระชับและใส่แล้วเกิดความพอดีกับ ร่างกายของตัวเองนะครับ ไม่เกิดความรุ่มร่ามนะครับ อุปกรณ์ที่สองครับคือแว่นว่ายน้ำครับทำไมถึงต้องมีล่ะครับ ถ้านักเรียนไม่มีแว่นนะครับ นักเรียนจะก้มหน้านะครับ ในการหายใจเนี่ยในน้ำไม่ได้นะครับ น้ำอาจจะเข้าตานักเรียนได้นะครับ เพราะฉะนั้นจึงต้องมีนะครับ อุปกรณ์ที่ที่สามนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายนะครับ ผมสั้นนะจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ก็คือหมวกนั่นเองนะครับ หมวกสำหรับใส่ว่ายน้ำนะครับ ผู้ชายของเราเนี่ยผมสั้นอยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่เกิดความรำคาญหรือบดบังใบหน้านะครับ หรือบดบังช่องทางเดินหายใจของเรานะครับ แต่ผู้หญิงนะครับมาสเตอร์แนะนำว่าควรจะใส่นะครับ เนื่องจากผู้หญิงนั้นเกิดผมยาวนะครับ เวลานักเรียนจะขึ้นมาเก็บอากาศเนี่ย ผมจะได้ไม่ไปเป็นกีดขวางช่องเดินอากาศของเรานะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปครับคือคลิกบอร์ดนะครับ หรือที่นักเรียนรู้จักในนามของโฟมนี่แหละนะครับ เราจะนำมาเป็นอุปกรณ์ในการฝึกในท่าเบื้องต้นนะครับ ท่านเรียนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มการฝึกนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะเริ่มฝึกนะครับ เรามาวอร์มร่างกายก่อนเลยครับ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปวอร์มร่างกายกันครับ ครับ เรามาเริ่ม warm up ร่างกายกันก่อนนะครับ ท่าแรกนะครับ เหยียดแขนขึ้นไปเหนือศีรษะครับ เหยียดแขนให้ตรงนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ เหยียดให้ไปเหยียดไปครับ โยกซ้ายขวานะครับ ไปทางซ้ายและทางขวาครับนะให้สุดเลย นับไปเลยครับสิบครั้ง พร้อมนะครับ One
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
ท่าที่สองนะครับ นำมือเหยียดไปข้างหน้าครับ แล้ว เหวี่ยงสลับกันนับสิบครั้ง
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
ครับหลังจากนั้นนะครับท่าที่สามครับ หมุนแขนไปด้านหน้านะครับ แขนคู่นะครับ เหยียดแขนตึงนะครับ นับสิบครั้ง
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
ต่อไปนะครับ หมุนแขนไปด้านหลังนะครับ แขนคู่ครับ สิบครั้ง
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
ต่อไปนะครับ หลังจากนั้นครับ ก้มแตะปลายเท้าตัวเองครับ ก้มแตะปลายเท้าตัวเองนะครับ และนับค้างไว้สิบครั้ง
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
ต่อไปนะครับ นำขาขวานะครับ ไขว้พาดขาซ้าย และก้มแตะปลายเท้าตัวเองนับค้างสิบครั้งครับ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
ต่อไปนะครับ สลับข้างครับ ขาซ้ายพาดขาขวา ก้มแตะปลายเท้านะครับ นับค้างสิบครั้งครับ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
ครับ เมื่อจบจากการวอร์มแล้วนะครับ ต่อไปจะมาเข้าสู่เรื่องของการฝึกทักษะนะครับ วันนี้มาสเตอร์จะฝากทักษะไว้ให้ฝึกนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยจะไล่ให้นักเรียนทราบก่อนว่าทักษะในการว่ายน้ำจะว่ายน้ำได้หนึ่งท่าว่ายเนี่ยจะต้องมีสี่ทักษะนี้นะครับ ก็คือหนึ่งระบบหายใจครับ สอง การจัดระเบียบร่างกายครับ และสาม การใช้ขานะครับหรือ leg action นะครับ และสุดท้ายครับทักษะที่สี่ก็คือการใช้แขนนะครับ arm action เมื่อมีครบทั้งสี่ทักษะนี้จึงจะเป็นท่าว่ายหนึ่งท่าว่ายครับ วันนี้นะครับมาสเตอร์จะมาฝาก ทักษะที่หนึ่งครับ เรื่องของการหายใจครับนักเรียนพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกกันในน้ำครับ ครับเรามาเริ่มฝึกทักษะที่หนึ่งนะครับ เรื่องของระบบหายใจครับ การหายใจในการว่ายน้ำเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้านักเรียนมีทักษะในการหายใจที่ดี นักเรียนก็จะสามารถว่ายน้ำนะครับและอยู่ในน้ำได้นะครับ เป็นระยะเวลานาน และก็สามารถว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ การหายใจนะครับ เทคนิคครับ เราปกติมนุษย์เรานะครับจะใช้ ช่องทางเดินอากาศสองทางก็คือปากและจมูกนะครับเวลาเก็บอากาศนะครับก็คือหายใจเข้าเนี่ยเราจะใช้ปากในการเก็บอากาศอย่างเดียวนะครับดูตัวอย่างนะครับอ้าปากนะครับในการเก็บอากาศปึ๊บแล้วปิดปากนะครับหลังจากนั้นครับเมื่อเราเก็บอากาศได้แล้วนะครับเราจะไม่หายใจออกนะครับเราจะใช้การหายใจออกเมื่อหน้าเราอยู่ในน้ำนะครับ เมื่อหน้าเราอยู่ในน้ำเราจะพ่นอากาศออกนะครับวิธีการเอาอากาศออกนั้นให้นักเรียนพ่นออกทางจมูกและปากพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยนักเรียนเริ่มฝึกทีละจุดก็ได้ครับเก็บทางปากทางเดียวนะครับแล้วเป่าทางปากทางเดียวก่อนนะครับดูตัวอย่างนะครับเก็บพุชอึ๊บ นะครับเวลาเป่าให้เกิดฟองนะครับขึ้นลักษณะนี้ นะครับให้เกิดฟองขึ้นลักษณะนี้นะครับ เมื่อนักเรียนได้ปากแล้วนะครับ เริ่มฝึกพัฒนาต่อไปครับเก็บอากาศทางปากทางเดียวเช่นเดิมนะครับแต่ให้พ่นอากาศออกทางจมูกทางเดียวดูตัวอย่างนะครับ sample push up นะครับให้เกิดฟองลักษณะเดียวแบบนี้นะครับ เมื่อนักเรียนได้ทั้งสองอย่างแล้วนะครับสามารถถ่ายอากาศออกหายใจออกได้ทั้งสองทางแล้วนำสองทางมารวมกันนะครับจะเกิดการหายใจออกทั้งปากและจมูกพร้อมกันลักษณะนี้นะครับเก็บทางปากทางเดียวเหมือนเดิมนะครับแต่เวลาหายใจออกให้หายใจออกสองทางนะครับเน้นย้ำนะครับนักเรียนจำดีๆนะฮะ ให้เก็บอากาศทางปากทางเดียวนะครับวิธีการเก็บอากาศนะครับเพิ่มเติมให้นะครับเราจะเก็บอากาศให้ลมผ่านหลอดลมไปเก็บที่ถังลมก็คือปอดเราเราจะไม่เก็บอากาศที่แก้มนะครับถ้านักเรียนเก็บอากาศที่แก้มถ้าแก้มป่องแบบนี้ถือว่าผิดนะครับแก้มป่องครับเก็บอากาศปุ๊บแบบนี้นะครับถือว่าผิดนะครับถ้าแบบนี้จะทำให้นักเรียนเหนื่อยและนักเรียนไม่สามารถหายใจได้นะครับการเก็บอากาศที่ถูกต้องจะต้องเอาลมผ่านหลอดลมนะครับไปหาปอดเรานะครับเมื่อเก็บอากาศได้แล้วครับ ย่อตัวนะครับหน้าลงน้ำแล้วเป่าอากาศออกทั้งสองทางดูตัวอย่างนะครับอ๊บ ให้เกิดตำแหน่งฟองลักษณะนี้นะครับ เรื่อยๆนะครับจังหวะการหายใจนะครับจะต้องเรื่อยๆสม่ำเสมอนะครับ ข้อควรระวังก็คือไม่เร็วเกินไปและไม่นานเกินไปครับเร็วเกินไปเป็นยังไงครับมาสเตอร์อาร์ตครับหายใจอย่างเร็วเกินไปปึ๊บ อย่างนี้ครับ นะครับถ้าลงไปแล้วหายใจออกพรวดเดียวหมดลักษณะนี้นักเรียนจะหมดลมหายใจนะครับและไม่สามารถอยู่ในน้ำได้นะครับหรือสองนานเกินไปเป็นไงครับนานเกินไปครับอ๊บออกน้อยๆ ครับแช่นะลักษณะนี้ครับเป่าอากาศยาวนานจนเกินไปนะครับมันจะคล้ายๆกับการกั้นหายใจไว้จะทำให้นักเรียนเหนื่อยเหมือนกันนะครับทำให้ระบบของเราเนี่ยเกิดการติดขัดได้เพราะฉะนั้นจังหวะในการหายใจที่ถูกต้องจะต้องสม่ำเสมอนะครับเรื่อยๆสม่ำเสมอตลอดลมหายใจนะครับโดยปกติแล้วนะครับให้นับในใจก็ได้ครับ หนึ่งถึงห้า วินะครับอากาศต้องหมดปอดแล้วพร้อมที่จะเก็บอากาศครั้งใหม่ได้แล้วนะครับดูตัวอย่างนะครับ example ครับอ๊บ One two three four five อากาศหมดนะครับอ้าปากเก็บอากาศได้เลยอ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับสามครั้งต่อเนื่องนะครับ พร้อม push up one two three four five เก็บอากาศฮึบ one two three four five เก็บอากาศ up one two three four five ลักษณะนี้นะครับจังหวะนี้จะเป็นจังหวะสม่ำเสมอนะครับทำไมมาสเตอร์ถึงกำหนดให้ห้าวิครับโดยปกติแล้วในเวลาเราหายใจด้านบนเนี่ยหรือบนอยู่บนบกเนี่ยนะครับจังหวะในการหายใจหนึ่งจังหวะจะประมาณห้าวิโดยประมาณเลยนะครับจะทำให้เราเนี่ยไม่เร่งและไม่แช่นานเกินไปจะทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่น้ำได้นานนะครับเกิดความเหนื่อยน้อย นะครับ ข้อควรระวังนะครับนักเรียนครับเน้นย้ำเลยเรื่องของระบบหายใจเนี่ยนักเรียนจะต้องเก็บอากาศทางปากทางเดียวไม่หายใจเข้าทางจมูกนะครับเพราะถ้านักเรียนหายใจเข้าทางจมูกเนี่ยมันจะเอาน้ำเข้าจมูกไปด้วยจะทำให้นักเรียนสำลักน้ำได้นะครับจำไว้เสมอว่าเก็บอากาศทางปากทางเดียวเท่านั้นแต่เวลาหายใจออกนะครับเวลาเป่าลมออกให้เป่าออกสองทางคือปากและจมูกพร้อมกันนะครับเพื่ออะไรครับทำไมถึงมาให้ออกทางใดทางหนึ่งเพราะถ้าออกทางใดทางหนึ่งจะทำให้นักเรียนเหนื่อยง่ายครับเพราะฉะนั้นการถ่ายอากาศออกสองทางพร้อมกันจะทำให้นักเรียนเนี่ยเป่าอากาศได้สบายขึ้นนะครับก็ทักษะที่หนึ่งนะครับเรื่องของระบบหายใจครับเป็นทักษะที่สำคัญนะครับในการว่ายน้ำนักเรียนก็เอาไปฝึกนะครับไม่ยากครับค่อยๆฝึกไปทีละครั้งทีละทีเริ่มต้นจากช้าๆไปก่อนก็ได้นะครับก็ฝากให้เรียนนำไปฝึกด้วยในทักษะที่หนึ่งครับและพบกันใหม่ในทักษะต่อไปในกีฬาว่ายน้ำครับ